สวัสดีคนชาวราศีตุลค่ะ ราศีตุลคิมอ่านความรักความสัมพันธ์ให้คุณค่ะ เป็นปักของวันที่ 1 มกราคมนะคะจนถึงวันที่ 10 มกราคมค่ะ ID ไลน์คิมแปะไว้ให้เรียบร้อยอยู่ที่บนจอนะคะรู้ส่วนตัวก็ add เข้ามาก็แล้วกันเนาะตรงนี้เป็นแบบส่วนรวมเพราะฉะนั้นเราไม่ดราม่ากันนะคะ เรื่องราวสลับกันได้คุณสลับกันเอาเองเลยค่ะคิมจะอ่านเพียงด้านเดียวเท่านั้นเอาละค่ะคนชาวราศีตุลขอดูหน่อยว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณที่ผ่านมามันเป็นเช่นไรบ้างที่คุณเจอมาน่ะนะพลังงานคุณค่ะได้1ไม้เท้านี่ Ace of Wands นะ คุณได้10ถ้วยค่ะ คุณได้จัตติ คุณได้9ถ้วย คุณได้8ไม้เท้า คุณได้9ไม้เท้า ใช้คำว่าคนชาวราศีตุลคิมรู้สึกเหมือนว่าคุณมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่ แต่ดันผิดที่ผิดเวลาไปนิดนึงผิดคนไปนิดนึงด้วยความที่ คนคนนั้นอาจจะมีครอบครัวแล้วหรือตัวคนชาวราศีตุลเองที่มีครอบครัวแล้วมีแฟนอยู่แล้วนะคะแล้วคุณดันให้คนคนนี้เข้ามาหรือคุณดันไปเข้าไปวุ่นวายกับใครเอาเป็นว่าคิมขออ่านว่าคุณเข้าไปเขาเรียกว่าคุณเข้าไปมีความสัมพันธ์กับคนที่มีครอบครัวแล้วละกันมันจะได้อ่านง่ายๆถ้ามันไม่ใช่ก็สลับกันเองนะ ประมาณนั้นนะคะเหมือนคุยกันได้สักพักหนึ่งนะคะแล้วก็มันรู้ว่าเขาดันมีแฟนอยู่แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันดีฟแล้วอะคิมมองว่ามันรู้สึกกันไปแล้วอะตอนนี้มันเลยมีปัญหาใหญ่มากว่าจะยังไงกันดีนะคะ จะต้องเลิกไหมหรือจะยังไงคือมันเอาตรงๆนะ ถ้าเกิดว่า คุณเป็นคนเข้าไปคุณสมควรเลิกนะคะอันนี้พูดกันแบบเบเบเลยนะแต่คิมเข้าใจทุกครั้งในการดูดวงส่วนตัวคิมจะเข้าใจ detail ของเนื้อเรื่องข้างในว่าบางทีมันเลิกไม่ได้ก็มีนะบางทีมันมีเหตุผลส่วนตัวนะคะที่มันไม่ใช่ตอนนี้ที่จะเลิกเวลานี้เข้าใจว่าเลิกไปอ่ะมันเลิกได้อยู่แล้วแต่ว่าเอ๊ะมันมี detail นะมันง่ายเกินไปหรือเปล่าอันนี้คิมเข้าใจเดี๋ยวค่อยมาว่ากันทีหลังนะคะเอาเป็นว่าคิมเห็นพลังงานแบบนั้นก็แล้วกันเนาะทีนี้มาดูเขาคนนั้นของคุณกันนะคะที่ผ่านมาเป็นไงนะคะตัวเขาเป็น The Sun ตัวเขาเป็น The Sun เป็น King of Cup ค่ะอ่าฮะเป็น8ดาบค่ะ เป็น Temperance เป็น Empress แล้วก็อีกใบหนึ่งได้เป็น3ไม้เท้าเอาล่ะคิมจะบอกว่า ถ้าไม่มีครอบครัวก็เป็นการหย่าไม่ขาด หรือไม่ก็เลิกไม่ขาดคิมมองแบบนี้นะเอาไปคิดกันเอาเองนะคะตัวเขาอย่างที่บอกเขาไม่ได้จะปิดบังคุณเลย นะคะ อาจจะเป็นว่าคุณไม่ได้ถามเขาตั้งแต่แรกเขาก็ไม่พูดแต่เมื่อคุณถามเขาก็เลือกที่จะบอกแบบตรงๆว่าเขามีแฟนแล้วหรือเลิกไม่ขาดหรือเพิ่งหย่ามาหรืออะไรก็วนไปนะคะคือตอนนี้สถานการณ์เขามันไม่แน่นอนไม่แน่ไม่นอนเลยกับทั้งคนนั้นของเขาและกับคุณเองตัวเขาไม่สามารถที่จะ ยืนอยู่ตรงกลางได้หรือเบี่ยงไปทางไหนได้อะไรแบบนี้คือเขาทำไม่ได้เลยแบบนี้นะคะตัวเขายังไม่รู้ว่ามันจะเป็นไปยังไงในข้างหน้าในภายภาคหน้าเข้าใจว่าความสัมพันธ์นี้ตัวเขาก็รู้สึกมีความสุขเหมือนกันเขาบอกคุณรู้สึกว่ามันคลิกมากมันอะไรมากเหมือนกันแต่ว่า อยากให้เขาเลือกตอนนี้เลยหรืออยากให้เขา ทำอะไรที่มันต้องทำเดี๋ยวนี้ตอนนี้เลยเขาทำไม่ได้หรอกคิมบอกให้นะคะมันมี detail หลายอย่างมากในตัวตนของเขาในอะไรแบบของเขาแบบนั้นนะคะคงต้องให้เวลาในการที่จะเขาเรียกว่าดูจะเป็นยังไงต่อไปอะไรแบบนี้ค่ะนะคะนี่คือพลังงานคร่าวๆของชาวราศีตุลที่คิมได้รับมานะคะเก็บไพ่ตรงนี้แล้วเราไปเจาะใจกัน เอาล่ะ มาเจาะใจชาวราศีตุลกันว่าในใจของชาวราศีตุลเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะขอเจาะใจคุณหน่อยก็แล้วกันนะคะว่าคุณรู้สึกอะไรยังไง คุณได้ Queen of Pentacles คุณได้ King of Pentacles คุณได้7ถ้วย คุณได้3ไม้เท้านะคะอีกใบหนึ่งคุณได้2เหรียญเอาตรงๆนะตัวคุณน่ะ ยิ่งเปิดในใจคุณคิมยิ่งรู้สึกว่าคุณคิดว่าคุณเลือกดีแล้วนะ <laughs> เอาตรงๆ คุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันว่าฉันเลือกคนที่มันโอเคแล้วนะดูเหมือนสินเสมอกันแล้วนะภายนอกเท่าที่ฉันรู้จักมาเขาคือคนที่มันคู่ควรที่สุดแล้วนะแต่พอ มันเกิดเรื่องแบบนี้คุณรู้สึกว่า หรือว่า กูเลือกผิดเอ๊ะหรือว่ามันเป็นยังไงมันต้องทำยังไงต่อว่าคุณไม่ได้รู้เลยอะว่ามันทำยังไงต่อด้วยความที่ว่าช่วงเวลาที่คุณมีความสุขกันช่วงเวลาที่คุณคบกันเนี่ยคิมเห็น7ถ้วยขึ้นมาตรงนี้แสดงว่าคุณน่าจะมีแผน ด้วยกันอาจจะวางแผนทำอะไรร่วมกันหรือว่ามีเขาเรียกว่ามี story มีวาดฝันไว้ร่วมกันอะไรแบบนั้นนะคะจะให้หยุดตรงนี้คิมมองว่าก็คิดหนักอยู่นะคะมันไม่ได้เป็นไพ่ของความรู้สึกดีแต่เป็นไพ่ของการบอกเรื่องราวรายละเอียดมากกว่าว่าในใจคุณคุณเจออะไรมาบ้างแล้วมันดีแค่ไหนณขณะนี้วันนี้ถ้าจะให้ออกไปมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นอันนี้คิมเข้าใจนะคะคิมจะไม่เบลมคุณไม่ว่าคุณจะเข้าไปยุ่งเองหรือไม่ก็ตามนะคะตรงนี้ได้2เหรียญอย่างที่บอกว่าคุณไม่ได้นิ่งนอนใจในการที่จะแก้ปัญหาตรงนี้นะคะตัวคุณพยายามตลอดที่จะ คิดอยู่ตลอดว่าจะเอายังไงดีจะให้ไปทางนี้ก็ติดตรงนี้ให้ไปทางนู้นก็ติดตรงนู้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เลยยังไม่มีทางออกของหัวใจของคุณนั่นเองนะคะเอาไปว่าค่อยๆคิดไปก็แล้วกันเนาะทีนี้ค่ะเก็บของคุณมาดูของเขา มาดูใจเขาคนนั้นของคุณกันจะได้รู้ว่าเขา ในใจลึกๆแล้วเนี่ยเขาเอายังไงหรือเขามีความรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ เขาได้ Death นะคะ Death อะไร6ถ้วยค่ะ10ดาบ3ไม้เท้า แล้วก็เป็น Hierophant เอาล่ะคิมจะบอกอย่างนี้ คุณอาจจะเข้าไปในจังหวะที่มันผิดเวลาจริงๆอาจจะเข้ามาเร็วเกินไปตัวเขาเนี่ยคิมว่าในใจเขาเนี่ย มันตั้งใจจะเลิกกันอยู่แล้วกับคนคนนั้นคิมพูดคำนี้ก่อนนะ คะแต่คุณนั้นเข้ามาในจังหวะที่มันยังไม่ได้ถึงขั้นที่ต้องเลิกกันขาดเลิกกันเดี๋ยวนี้ตอนนี้มันไม่ใช่มันเลยเป็นการที่เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้อยากหักหลังคุณว่าเขากำลังมีคนคนหนึ่งอยู่หรืออะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยนะแต่คือถ้าจะให้ถามตรงๆเขาคิมว่าเขาน่าจะมีแผนที่จะเลิกกันอยู่แล้วอะไรแบบนี้ค่ะนะคะคิมไม่ขอดูแล้วกันว่า ฝั่งนั้นเป็นยังไงแต่คิมมองว่ามันเป็นการตกลงกันระหว่างเขากับแฟนของเขาหรือเขากับคนคนนั้นนั่นแหละว่าเราต้องเลิกกันนะแต่มันดันไม่ใช่ตอนนี้มันอาจจะต้องอีกนานจากนี้ไปสัก6เดือนนานจากนี้ไปสัก 4-5 เดือนแล้วค่อยมาคุยกันอะไรแบบนั้นนะคะเพราะตอนนี้เขารู้สึกเหมือนเขาทำร้ายคุณนะคะเขาไม่ได้อยากเลิกกับคุณแต่เขาอยากให้คุณเข้าใจนะคะว่า คุณเข้ามาในจังหวะที่มันผิดนะมันผิดเวลาจริงๆแต่เขาไม่ได้อยากทิ้งคุณไปนะคะตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนที่เห็นแก่ตัวสักนิดนึงแบบ คือตอนทุกวันนี้ถามว่าเขาเห็นแก่ตัวไหมเอาตรงมันก็มีกันบ้างแต่ว่ามันยังไม่ถึงขั้นของความที่เขาเป็นคนที่เลวหรือแย่อะไรขนาดนั้นนะคะเพราะคิมเห็นว่าใจเขามันชัดเจนมากว่ากับคนเก่าหรือกับอะไรเก่าๆเลยเขาตั้งแต่จะเลิกนะแต่กับคุณดันเข้ามาผิดจังหวะหน่อยมันเลยกลายเป็นว่าเป็นรักสามเศร้าโดยที่เขาไม่ได้ตั้งใจคิมมองแบบนี้นะคะเอาล่ะนั่นคือใจของเขาที่อยากบอกกับคุณหรือเรื่องราวในใจที่มันเกิดขึ้นกับเขาณขณะนี้นะคะเอาล่ะทีนี้จ้ะคิมจะมาดูช่วงวันที่1ถึง10นะคะ เรามาดูช่วงวันที่1ถึง10มกราคมกันว่ามันจะเป็นยังไงระหว่างคุณกับเขาขอดูหน่อย เอาล่ะมาดูซิ คุณได้ Ace of Wands ค่ะ Ace of Wands ในวันที่1ถึง10นี้ คุณได้ The Star คุณได้ Knight of Cups ค่ะโอ้ดูเหมือนจะดีเลย คุณได้ The Emperor ค่ะ คุณได้3เหรียญอ้าวล่ะค่ะขอบอกว่า มันจะมีการได้พูดได้คุยได้เคลียร์กันจริงๆแล้วเรื่องราวเป็นมาทิศทางที่ดีนะคะแค่อย่างสมมุติว่าทุกอย่างมันจะเคลียร์จบไหมภายใน1-10นี้ไม่จบหรอกค่ะนะคะทุกอย่างมันยังต้องยื้อออกไปอีกแต่ว่าคุณจะได้รับเขาเรียกว่าอะไรรับ รับอะไรที่คุณคิดว่าคุณอยากคุณจะได้คุณก็ได้อย่างเช่น การพูดคุยกันว่าจะจบลงแบบไหน ทุกอย่างเป็นไปทางที่ดีไหมเรายังอยู่ด้วยกันไหมเรายังคบกันอยู่ไหมอะไรแบบนั้นนะคะ คิมไม่เห็นความสัมพันธ์คุณที่มันหายไปนะคะคิมเห็นว่าคุณยังมีความหวังกับความสัมพันธ์นี้อยู่ แสดงว่าทุกๆอย่างคุณสามารถพูดคุยกันและก็เคลียร์กันได้ ความรักคุณยังอยู่เหมือนเดิม แค่เรื่องราวมันอาจจะยังไม่ได้clear cut ตัดจบภายในวันที่1-10 นี้นะคะ อาจจะต้องหลังจากนี้นานๆเลยนะคะ เอาเป็นว่าคุณจะได้รู้แล้วกันว่าเขาจะเอายังไงต่อไป มันจะมีทางไปของมันนะคะ นั่นคือทั้งหมดของชาวราศีตุลสำหรับคนที่มีคู่มีประเด็นค่ะเอาละจบไปเราเข้าโหมดของคนโสดกัน มาดูคนโสดชาวราศีตุลกันค่ะว่า ที่ผ่านมาคุณเป็นยังไงบ้างค่ะ คนโสดชาวราศีตุลขอดูหน่อย ใบแรกของคุณคุณได้ The Tower เป็นพลังงานของคุณเลยนะคะ คุณได้ The Lover ความสัมพันธ์คุณเพิ่งจบมาหรือเปล่าสี่ถ้วยค่ะโอ้โหบางคนรับเขาเรียกว่าจบรักปีใหม่เลยนะคะ เอาล่ะคิมได้พลังงานของคนที่เพิ่งเลิกกันมาหมาดหมาดนะคะ เพิ่งเลิกกันมาหมาดหมาดแต่ความรู้สึกยังคงอัดแน่นอยู่ในหัวใจนะคะ ตรงนี้เนี่ยคิมเห็นว่าคุณทำอะไรไม่ได้ แต่ที่มันแย่ไปกว่านั้นคือบางครั้งเขายังทักมาอยู่เลย เป็นคนโสดที่จมอยู่กับความเสียใจใช้คำนี้ จมอยู่กับความรักที่มันพังไปแล้วจริง ๆ อะไรแบบนั้นนะคะ แล้วก็ยังทำอะไรไม่ได้ด้วยค่อนข้างที่จะใหม่คิมรู้สึกถึงความเลิกการเลิกกันที่มันเพิ่งจะจบหมาดๆอะไรแบบนั้นน่ะนะ เป็นคนโสดหมาดๆที่อย่าถามหาคนใหม่เลยนะคะ เอาคนเก่าให้รอดก่อนว่ามันจะไปยังไง มันจะไปเมื่อไหร่ เพราะว่าการที่เขายังคงทักคุณมาแบบนี้คิมว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะคะ เอาล่ะ ขอดูวันที่1ถึง10หน่อยสิ Knight of Cup ค่ะ เป็น Hermit ค่ะ เป็นสองถ้วยไพ่คุณขึ้นความรักเยอะมากได้เจ็ดดาบค่ะ ตรงนี้ได้เก้าเหรียญเอาล่ะ มีคนเข้ามานะ ขนาดที่เพิ่งเลิกนะเนี่ย มีคนจะเข้ามาจีบนะ แต่อย่างที่บอกว่าช่วงนี้คนชาวราศีตุลเนี่ยเป็นอะไรที่ผิดที่ผิดเวลาไปหมด ต่อให้คนที่จะเข้ามาจะถูกสเปคคุณแค่ไหนก็ตามนะคะ คุณกลับรู้สึกว่าคุณไม่สามารถรับความรู้สึกเขาได้ คุณอยากอยู่คนเดียวมากกว่า คุณไม่อยากที่จะคบกับเขาเพื่อที่จะลืมคนใหม่ คุณไม่อยากทำอย่างนั้น เพราะใจคุณมันยังอัดแน่นไปด้วยคนเก่าอยู่เลย อะไรแบบนี้นะคะนะคบคนใหม่เพื่อลืมคนเก่าประมาณนั้นนะคะนะความรู้สึกคุณยังอัดแน่นอยู่กับคนเก่าอยู่เลยค่ะ เพราะฉะนั้นคุณอยากอยู่เงียบๆคนเดียวซะมากกว่า เอาเป็นว่ามีคนเข้ามาจริง แต่ว่ามันไม่ใช่จังหวะที่คุณจะอยากรับเขาเป็นแฟนก็แล้วกันนะคะ เอาเวลาไปเยียวยาหัวใจตัวเองก่อน ถ้าจะอยู่เป็นโสดสักพักหนึ่งคงไม่เป็นไรมากก็จะราศีตุลเนาะ นี่คือทั้งหมดของคุณค่ะ คนชาวราศีตุลวันนี้คิมไปก่อนค่ะเจอกันได้ใหม่ในปักหน้านะคะ ราศีต่อไปเป็นชาวราศีพิจิก วันนี้คิมไปแล้วค่ะไปเจอกันนะ บ๊ายบาย